นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธโว ดูราสัปปุริสาตังหลาย นิยายธรรมยังบ่แล้ว ปางเมื่อเจ้าต๋นแก้วผู้บาน ปอกสถานเมืองเก่า ได้เป๋นเจ้าภาพปุรี จ๋ำเริญดีแก่ไฟฟ้าสัตว์ทวนนา อยู่เย็นใจ๋ คนผู้ใดติดคอกก็ปล่อยหื้อออกคืนไป สัตว์ตั๋วใดจักถูกฆ่า พระเจ้าฟ้าปล่อยแตนเงิน ก็มีหั้นแลนา อันว่าเมืองพาราณสีใหญ่กว้าง คนอยู่สร้างสุขบ้าน จ๋นภัยมารบ่มาใก้ ก๋านว่าได้ 15 วันมาไขว่ ฝนหาใหญ่ตกลงเป๋นสาย ข้าวน้ำหลายบ่อึบอยาก ลูกไม้หักถมทอง คนเนืองนองต้านกล่าวว่าเจ้าหน่อเต้ามีบุญแต๊แลหนอ ว่าอั้นจุคนจุคนก็มีหั้นแลนา อันว่ากุมารตังสองปี้น้องมาอยู่ห้องพาราณสีได้ 3 ปี๋มารอด ส่วนเจ้ายอดขัตติยวงศาก็เจียรจากับผู้น้องว่าเรามาอยู่ห้องมารดา เถิงเมินมาแต่เล่า เราควรปอกเต้าคืนเมือง ควรจะแลว่าอั้นแล้ว สองหน่อแก้วก็ขาบอำลายังปิตามารดาเป๋นเจ้า ขอปอกเต้าคืนเมือง ปันดังพระบุญเรืองผู้น้อง ว่ามีใจ๋กิ่งข้องปิงแป้ง ยังนางลิลัวแดงบ่ขาด จักไปเอานางมาเป๋นนางราชเตวี กั๋นสองสะหลีสั่งแล้วก็ลงปราสาทแก้วเวียงใจ๋ เถิงเติงในหินใหญ่ เอาค้อนหวายใส่สามกำ เป๋นหมูดำองอาจ บินขึ้นอากาศตันต๋า เมืองพาลาปอไหวหวั่น สนั่นก้องตั๋วตังเวียง เป๋นดังเสียงฟ้าร้อง สองปี้น้องก็บอกหมูหิน หื้อบินรอบเวียงสามรอบ หื้อคนออกเล็งหัน เขาจากกั๋นกล่าวถ้อง ว่าสองปี้น้องบุญหลาย สองสายใจ๋ตังกู้ ก็ไปสู่มัทธราชเวียงใจ๋ ยามต๋าวันสายตกต๋าม จักดาค่ำยามแลง ส่องปิ๊งแปงหลอดแล้ว ตี้ผาสาทแก้วหอคำ หมูตั๋วดำก็ลงลม ตี้ประตู๋คุ้มหอใจ๋ นางกัญญาในหลับตอน สองปี้น้องเจยบาน ก็มีหั้นแลนา ตะโตปัฏฐายะ แลกแต่นั้นไปไปนา อันว่าเจ้าหน่อฟ้าพรหมาจารี ก็มีใจ๋กิ่งห้อยยังนางนาฏน้อยลิลัวแดง จักเอาสายลำแปงหน่อไท้ เมื่ออยู่เมืองใหญ่พาลา ก็จึงลาเอาเจ้าขัตติยะวงศาผู้ปี้ แล้วขึ้นขี่หมูหินบินไปตางอากาศ เถิงสังฆสราชเวียงใจ๋แล้ว ก็ขึ้นไปสู่ห้องตัดตี้ต้องนางนอน กรรไกรขันซ้อนลงเจ้า ก็ปอกเต้าสู่มัทราชปุรี ดังนี้จุวันจุวันก็มีหั้นแลนา ตี้นี้จักไขจ๋าเถิงนางกาไว้ใจ๋เศร้า อันพญาเจ้าเอาใส่แปลาย นางตกใจ๋ไห้สั่น สายน้ำปั่นแปลอยไปวอยวอย บ่ยั้งน้ำถีบถังลมตี๋ วิบากมีบ่ขาด บ่มรณาตวำวาย นับได้หลายคืนวันมาไขว่ ก็ตกไปอยู่เมืองใหญ่สังกัสสะปุรี ได้เป๋นมเหสีผู้หล้าแห่งเจ้าฟ้าสังกัสสะนครก็มีหั้นแลนา อเถกาทิวาสัง ยังมีในวันนึ่งไส้ นางบาปใบ้กาไวก็ไปแอ่วในผาสาทแห่งนางนาฏเล่ลัวแดง สัตตาแยงผ่อไกล หันนางหน่อไท้ตั๋วเหลือง ผิวนางเมืองบ่เหมือนก่อน นางอ่อนน้อยเสียสี มันก็ถามทาสีข้าใจ๊ว่าสูอยู่ไกล นางเล่ลัวแดง หันใจ๋ได้แฝงมาอยู่ มาเป๋นกู้นางงามนั้นจา ตี้นั้นนางทาสีไขเล่า ว่ายังมีเจ้านึ่งงามอาจ มาโดยอากาศก๋างหาว มาหาสาวหน่อแก้ว เมื่อคืนแล้วก็ยังมาได้ยินเสียงจ๋าฝูอู้กั๋น ใค่ฮู้ก็หื้อถามนางแด่เต๊อะ ว่าอั้น เมื่อนั้นนางกาไวก็เข้าไปหานางหน่อแก้ว ว่าดูรานางเฮาเลิศแล้วไก่สอน มนต๋าดำฮักแม่ใจ๋ได้แว่มาหาแอ่วหาโสภาหน่อเนา จุ่งไขเล่าปันมาแด่เต๊อะ เมื่อนั้นนางไก่สอนดอกไม้ก็ย่อมือไหว้เจียรจาว่า ข้าแด่แม่เป๋นเจ้า ยังมีใจ๋หน่อเนาโสภาไปแลมาโดยอากาศ ว่าอยู่เมืองมัทธราชพาลา อยู่กับปี้พญาเป๋นเจ้า ป้อแม่นั้นเล่าข้าก็บ่ฮู้ดีหลี เมื่อนั้นนางกาลีใจ๋บาป ก็ขนาบไขจาว่ากั๋นมันมาแถมเล่า หื้อนางหน่อเนาถามทีที หื้อฮู้ตี้จื้อน้ำมันตังพงพันธุ์ปี้น้อง ว่าอยู่ห้องเมืองใด เป๋นลูกใผแน่มัน หื้อถามตี้จั้นจุอันจุอัน สะหลีโสภณอย่ามักง่าย เยียวมันหน่ายปายลูนและนางเหย ว่าอั้นแล้วก็ลงจากปราสาทแก้วนางไปก็มีหั้นแลนา รัตติยากันวายตรีมาหลอดแล้ว เจ้าหน่อแก้วผู้บานก็เหาะสานมารอด เถิงนางยอดลิลัวแดง สองปิงแปงจมจื้นสนุกตื่นเจยบาน นางนงครานดอกไม้ก็ถามเจ้าหน่อไท้พรหมาจาเล ว่าข้าแด่ปี้เป๋นเจ้า ข้าน้องเนาขอถาม จุ่งไขกำงามบอกแด่ หื้อฮู้แน่หัวใจ๋ ปี้อยู่ตี้ไหนแลเจ้า เป๋นลูกเต้าแห่งคนใด ขอจุ่งไขบอกข้า อันอยู่ท่าดาฟังนี้แด่เต๊อะ เมื่อนั้นเจ้าพรหมจารีก็ไขกำดีต้านต่อว่า ดูรานางน้อยหน่อสายต๋า ปี้เป๋นลูกพญาพาราณสียศใหญ่ แม่แก่นไท้จื้อจันตะเตเว ปี้ก็ได้เสืบปุรีแตนป้อ อยู่ก่อสร้างหอใจ๋ บ่มีคนใดซ้อนพา ปี้จักเอาน้องหน่อลาไปเป๋นยอดเตวีแลนา ก๋านคืนนั้นดารุ่งแล้ว เจ้าหน่อแก้วก็ลานางจากหอขวางผาสาท ไปสู่มัทธราชปุรี ก็มีหั้นแลนา วิภาตายะ ตัตติยา กันว่าคืนนั้นรุ่งแจ้ง ตะวันส่องแสงใส นางกาไว้ใจ๋บาป ก็ไปสู่หอนางนาฏไกสร มีกำวอนต้านต่อ ว่าดูรานางน้อยหน่อหัวใจ๋เป๋นสันใด บ่าวเจ้ามันกล่าวเล่าดังเลือมา นางก็สาไหว้ขาบ จึงนางบาปกล่าวไว้ว่า ข้าแด่แม่เป๋นเจ้า เขาต้านเล่าไขจ๋าว่าเป๋นลูกพญาพาราณสี แม่จื้อจันตะเตวีหน่อนา ปี้แห่งเจ้าจื้อขัตติยาวงศา เจ้านั้นนาเป๋นพญาแตนป้อ จื้อเจ้าน้อยหน่อพรหมจารี ก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นนางกาไว้ใจ๋บาป มักขนาบหิงสาแก่กษัตราหน่อพระเจ้า มันก็บ่ตันเล่ากำใด เต้าคะนิงใจ๋บ่ปากว่าสองน้อยนาฏลูกพญาพาราณสี ป้อยเป๋นดีขึ้นใหญ่ ได้เป๋นเต้าไท้สืบปารา กูจักพิจารณาแถมเล่า เปื้อหื้อเขาเข้าสู่มรณา กันเขาบ่ไกลกาเมียนจาด เขาหากยังมาฆ่ากูต๋ายจะแลนา กันนึกแล้วก็ลงจากหอหอแก้วนางไป ก็มีหั้นแลนา อันว่านางกาไว้กันเก่ากันว่าไปสู่ตี้อยู่แห่งตนแล้วดังอั้นก็ตกแต่งแป๋งยังหมอนงามยิ่งย้อย ปักเป๋นสร้อยลายวงเป๋นรูปหงส์ตั๋วใหญ่ ฉีกผ้านุ่งใส่ปายใน แล้วนางกาไว้บาปกา ก็นำมาหื้อหน่อลาลิลัวแดง ว่าดูรานางลอมแป้งลูกเต้า กันว่าผัวเจ้ามานอนหื้อเอาหมอนเก่าเมียดไว้ เอาหมอนใหม่ต๋ามวาง กันว่านึ่งนางนอนปางซ้าย จงปิ๊กไหว้นอนตางขวา จุ่งข้ามขาแห่งเจ้า อายุเตี้ยงเต้าตี้ข้าแลนางเหย อันว่านางลิลัวแดงหน่อลา ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นใค่ฆ่าหน่อโพธิญาณ ก็จึงไขขานว่าดีๆ ว่าอั้น ก็มีหั้นแลนา กันตะวันตกต่ำค่ำลับดอยไปแล้ว เจ้าหน่อแก้วพรหมาจารี ก็ขี่หมูหินมาตางอากาศ จากมัทธราชเถิงสังกัสสะนคร หันสังหรณ์กาลาก ค้อนไหวหากกวัดไกว อัศจรรย์ใจ๋ขนาด เจ้าก็ก้อยเข้าผาสาทนางนอน ค้อนไหวค้อนละเล่น หลุดจากมือเต้นบินไป ตกอยู่ในผาสาทแห่งเต้าเตราชขัตติยวงศา ในผาลามัทธราชเต้านั้นกว่าสัญญาว่าน้องกูนี่นามารอยมีเหตุฮ้าย ค้อนไหวไหวขึ้นมา เถิงกาลยามเมื่อเก่า กูก้อยไต่เต้าตวยหาจะแลนา ปันดังลิลัวแดงหน่อลา ก็กระตำดังแม่นาหากสอนบอกจุอันจุอัน ส่วนองค์คำหน่อลา ก็ลืมสติกว่าหลับไป เถิงตะวันใสดาออก หมอกไก่แก้วขันก้อน เขาก็ลุกจากตี้นอนมาแล้ว ลาน้องแก้วบุญจู ลงไปหาหมูหินใหญ่ เสกมือใส่สามตี้ ตี้หมูหินหื้อบินกว่า หมูก็ซ้ำจ้านักหนา ขึ้นเวหาบ่ได้ หมอกกวาดปายไม้ไปบน เอามือตนตี้เล่า หมูก็จ้าเหมือนเก่าบินไป เถิงเวียงใจ๋ยามลา ส่วนเจ้ายอดฟ้าขัตติยวงศา หันน้องมาหลอดแล้ว ต๋นแก้วก็ยินดี จึงไขวาตีตักต่อว่า ดูราเจ้าน้องหน่อสายใจ๋ เหตุสันใดมายามลา ปี้อยู่ท่ากองตางแลนา เจ้าก็ไขขีญาบอกเล่าหื้อปี้เจ้าได้ฮู้จุประก๋านก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นเจ้าขัตติยวงศาผู้ปี้ก็กล่าวจี้ไขจาว่า สภาวะผู้ญิงนี้นาบ่ดีเจีย จั้งใส่ยาเบื่อเมาต๋าย กั๋นค่อนวายไหวหวั่น สนั่นต้องมือต๋น หื้อปิ๊กหนตางเก่า อย่าได้เข้าสู่หอนาง ภัยยะขวางอยู่ไปนา น้องลาเตี้ยงจักต๋ายจะแลนา อันว่านางกาไว้ใจ๋เศร้า ก็สิกเอาผ้านุ่งเก่ามันมามัดจายคาผาสาทแห่งนางนาฏไกรสร เถิง 2 วันมาไขว่ เจ้าหน่อไท้องค์คำ ก็ดำหัวโดยน้ำส้มปล่อย ฤทธิ์ก้อยดีมา กั๋นสุริยาตกต่ำค่ำมาแล้ว นังอันเจ้าหน่อจันทร์พรหมาจารี ก็ขี่หมู่หินบินไป หมู่ไปไวขนาด เถิงผาสาทหอนาง จึงวางหมู่ไว้แล้ว ต๋นหน่อแก้วก็เตียวไป เถิงใจ๋คาไปนอก ค้อนติ๊บบอกสัญญาไหวไปมาบ่ยั้ง เจ้าก็สลังจุกจันทร์ นางเหล่ลัวแดงหันใส่เจ้า ก็เรียกเข้าไปหาว่า สันใดจาปี้เจ้า สั่งบอกสั่งเข้ามาหาในวันวาข้าน้อง ใจ๋หวังข้องอาลัย หรือว่าหัวใจ๋ปี้เจ้าไปอยู่เฝ้านางใดนั้นจา ว่าอั้น เมื่อนั้นเจ้าพรหมจารีนาฏน้อย ก็ตอบถ้อยนางไปว่า ดูราสายใจ๋น้องไท้ ปี้จักไปบ่ได้ดีหลี โยพยามีหลายหลาก ค้อนวายปี้หากเล่ล้น ปี้จักปิ๊กหนสู่ห้อง ปะเตต้องเมืองต๋นจะแลนา ว่าอั้นแล้วเจ้าต๋นแก้วก็ขี่หมูหิน บินไปโดยอากาศ เถิงมัตตราชหอคำก็มีหั้นแลนา ในวันลุนลงเจ๊านางบาปเศร้ากาไว้ ก็ขึ้นไปสู่ผาสาทแห่งนางนาฏไกสร มีกำวอนถี่ถ้อย ว่าดูราลูกน้อยน้อยน้อยญิงเดียว เจ้านั้นยังเตียวมาสู่ยังตี้อยู่หอนางจะเหรอ ว่าอั้น เมื่อนั้นนางน้อยหน่อก็เจียรจาว่าในวันก่อนนั้นนา เจ้าก็มาเถิงแล้ว ต๋นแก้วก็ซบเซา นิ่งนอนเหงาบ่จืน หลับบ่ตื่นเหมือนต๋าย ค้อนหวายคำบินกว่า บ่ฮู้ว่าไปไหน ในคืนวันนี้เล่าเจ้าก็หากยังมายืนอยู่นอกจายคาผาสาท ร้องตักว่าเจียรจา ข้าเรียกมาก็บ่เข้า ลวดปอกเต้าขึ้นไปก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นนางกาไวได้ยินแล้วยังหน่อแก้วไขกำ อี่ใจ๋ดำก็ซ้ำเล่าว่าเจ้านั้นเตี้ยงบ่เอานาง มาจูพางหลายเล่นแล้วหลีกเว้นหนีไก๋ ตั้งแต่วันนี้ไปไปหน้ากับเจ้ายอดฟ้ายังมา จงหื้อทาสีมวลหมู่ หลากเจ้ามาสู่ไปไหนแล้วจุ่งคนไปบอกแม่จักออกมาหา เปื้อจันเจเจียรจาถี่ถ้อย หื้อเจ้านาฏน้อยแป๋งนางจะแลนา ว่าอั้นแล้วนางหน่อแก้วก็รีบว่าดีๆ แลว่าอั้น ก็มีหั้นแลนา กันตะวันตกต่ำค่ำลับดอยไปแล้วดังอั้น อันว่าเจ้าหน่อจั้นพรหมจารี ใจ๋บ่ดีกิ่งห้อยเถิงนางนาฏน้อยลิลัวแดง ใจ๋ติดแฝงบ่ขาด ก็ลงจากผาสาทหอใจ๋ ขี่หมูหินไปเถิงรอดตี้นางยอดไกสร ยินสั่งหอนหลายหลาก ค้อนติ๊บหากไหวค้อนพระภูธรหน่อเนา ก็บ่เข้าไปไหน นางใส่ใจ๋ดอกไม้หันหน่อไท้ก็จะถามว่าปี้คนงามแห่งข้า สังญาณาบ่เหมือนหลังป้อยนายจังก๋ายข้ามายืนอยู่ท่าคนใด ขอสายใจ๋ปี้เจ้าจุ่งเข้ามาภายในแด่เต๊อะ ว่าอั้น เมื่อนั้นเจ้าก็ขานตอบแก่นางยอดไกสรว่า สะหลีบังอรยอดซอย ปี้ฮักข้าคอยดังหัวใจ๋ ปี้จะเข้าไปบ่ได้ เยียวพยะใหญ่มีหลาย เหตุค้อนหวายปี้สั่นละลั่นอยู่ไปมา ในวันวาวันก่อน ค้อนปี้ก็ฮ้อนบินหนีไปสู่ปุรีดังเก่า ขอน้องเนาจุ่งอยู่ก่อนเต๊อะเนอ ว่าอั้นอยู่ใจ๋ใจ๋หั้นแลนา เมื่อนั้นนางไกสรดอกไม้ก็หื้อข้าใจ๊ลงไป กำแขนจายตื้นหลาก ขึ้นผาสาทมาจูกะเถิงประตู๋หนอลา ค้อนหวายกว่าบินหนี เจ้าพรหมจารีหน่อไท้ ก็เต้าได้แต่มองได้ก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นนางลิลัวแดงหน่อเนา ก็ใจ๊ข้าเฝ้าไปบอกแม่กาไว้ กันมันได้ยินข่าว ก็เยียกเย้ายินดี ฟั่งลีลาลงไปสู่ตี้อยู่ต้าวพระรา ขาบทูลสาวานไหว้ ว่าข้าแด่พระบาทไท้ราชราชา บัดนี้นาลูกสาวแห่งเต้า เอาจายต่างด้าวมาแฝง จายนั้นบ่ยำแยงพญาเจ้า ใคร่ได้ลูกเต้าก็บ่มาบอกต๋ามดี มันมีมานะไส้ใหญ่ ป้อยมานอนกับนางดอกไม้ไกสรนั้นจา เมื่อนั้นพญาก็โกธาโขดกล้า จึงบอกหื้อพวกข้าคนหาญว่า ดูราต้านตังหลาย ยังมีจายต่ำจ๊ามานอนกับนางหน่อลาลิลัวแดง มันบ่ยำแยงกูสักหยาด สูจุ่งไปจับมัดลากมันมาแด่เต๊อะ ว่าอั้น ตี้นั้นพวกข้าคนมวลหมู่ ก็แล่นไปสู่หอนาง พ่องก็วางไปนอกล้อมตุ๊กขอกตุ๊กปาย พ่องก็คุยขายขึ้นหลอด เถิงห้องยอดนางนอน ยับเอาพระภูธรหน่อเนา เจียกมัดเหล่าสองมือกำค้อนตื้อจักลากออกจากห้องนางไป ตี๋หลังใส่กิ่งเกลียด เลือดแตกย้อยตังหลัง นางเล็งหันอดบ่ได้ร้องร่ำไห้เจียรจา ว่าจายคนนี้นา บ่ใจ้สามัญต่ำไต้ หากเป๋นเต้าไท้ผาบผาลา กูจักไปไหว้สาพญาต๋นป้อ เปื้อบ่หื้อเจ้าน้อยหน่อวำวาย สูตังหลายอย่าฆ่า จุ่งอยู่ถ้ากูนางก่อนเต๊อะเปิ้นเหย ว่าอั้นใจ๋ใจ๋ก็มีหั้นแลนา อันว่าพวกข้าคนก็บุบตี๋ยังเจ้าบุญมีกิ้งเกลือก ตั๋วเป๋นเลือดแดงผาม เจ้าคนงามก็ร้องไห้ ว่าขอจุ่งไว้จีวัง เขาก็บ่ฟังซ้ำตี๋เล่า ตื้นลากเจ้าลงหอ เอากังกาคอมาใส่ เจ้าก็ร้องไห้อยู่ไปมา ว่าข้าแด่ปี้เป๋นเจ้า ข้าเตี้ยงบ่ได้หันหน้าปี้หน่อเนาและคนจาย กับสายใจ๋แม่ข้าเตี้ยงจั้งความนาสู่มรณาจะแลนา เมื่อนั้นนางไกสรดอกไม้ ยินร้อนไหม้เววนอินดูต๋นหน่อเนา ได้เข้าคอกตกขัง น้ำต๋าปังบ่ขาด จึงเมือไหว้พระบาทเต้าปิตา ว่าข้าแด่ป้อพญาเป๋นเจ้า ข้าลูกเต้าขอสูมา จุ่งคุณนาปลดปล่อยหื้อเจ้าน้อยหน่อ ป๊นกังกาเจ้านั้นนายศใหญ่ เป๋นลูกเต้าไท้ผาบปาลา บัดนี้ก็ได้เป๋นพญาแตนป้อ อยู่ก่อสร้างบุปุรี ก็มีเตวี บ่มีเตวีซ้อนผ้า จึงมาแอ่วหาข้าบ่เมินนาน แม่ใจ๋มารมาสนส่อ ขอเจ้าป้ออย่าฟังกำ อย่ามัดขังจุ่งปล่อย หื้อเจ้าหน่อน้อยสวัสดีแด่เต๊อะ ว่าอั้น เมื่อนั้นพญาสังกัสสะต๋นองอาจ ก็ว่าถ้อยเจียรจาว่าดีๆ แลเจ้า กูจักขังมันเล่าสัก 7 วันจะแลนา ว่าอั้น แล้วนางแก้วก็โศกา มีน้ำต๋าบ่ไหลบ่ขาด ก็ลงจากผาสาทป้อพญาไป ก็มีหั้นแลนา ในกาละนั้น อันว่าเจ้าขัตติยวงศา กันหันค้อนติ๊บมาคืนรอด ตกถอดไว้บนหัว ก็ตกใจ๋กั๋วบ่แล้ว ว่านางหน่อแก้ว ว่าน้องหน่อแก้วกูต๋ายแลกา ว่าอั้นก็มีวันนั้นแลนา นิตติตัง ขีญาสังวรรณนาวิเศษ จ๋าห้องเหตุหมูหินผูกถ้วนเก้า ก็บังคมสมเร็จสาระเด็จเสร็จเป๋นห้องเต้านี้ก่อนแล สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง